หลากเรื่องเร้นลับ โดยผมส.กระเช้าเพ็ชร ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตอนนี้ผมให้ชื่อว่าหนี้กรรม หนี้อื่นนะพอจะผัดผ่อนหรือว่าเบี้ยวเขาได้ เรื่องเดียวที่ต้องใช้เขาตามกำหนดเวลานั่นก็คือหนี้กรรม ถูกหรือผิดเนี่ยคิดเอาเองนะครับ เอาเรามาฟังเรื่องที่ผมจะเล่าในดีกว่าเป็นเรื่องของนายเบิ้มหรือว่าชื่อเต็มๆเขา ทองเบิ้ม เมื่อตอนยังหนุ่มๆรุ่นกระทงนี่คงตั้งใจอยากจะเป็นนักแม่นปืนนะแต่พ่อกับแม่ของเขาที่ร่ำรวยกว่าใครในตำบลนั้นคงไม่อยากให้ลูกเข้าคุกก่อนเวลาอันควรนะ ก็เลยไม่ซื้อปืนให้ เลยก็ต้องใช้หนังสติ๊กเป็นเครื่องมือซ้อมไปก่อน เป้าของเด็กชายเบิ้มหรือว่าของเบิ้มเนี่ยนะก็เป็นพวกหมาขอโทษที่ต้องพูดภาษาบ้านๆนะครับ นอกจากหมาแล้วก็มีนก หนูพุกไอ้หนูพุกนี่ก็ไอ้หนูนานั่นแหละ เช้าขึ้นท้องเบิ้มก็ตะรอนไปตามป่าบ้างท้องนาบ้างอะไรนะที่อยากจะไป วันไหน หาสามอย่างนี่ไม่เจอโดยเฉพาะหมานะ บางตัวมันจำได้มันเห็น วิ่งหนีเลยหางจุกตูดเลยอ่ะ มีอยู่ตัวหนึ่งมันแสดงความกล้าไม่หนี ก็เลยต้องโดนหนังสติ๊กเข้าที่ตาเต็มเป้าแหละ แตกเลือดทะลัก มันคงทนเจ็บอยู่หลายวันแล้วก็หายไปเอง เพราะมันไม่มีเจ้าของที่จะดูแลที่สุดไอ้ตัวนั้นก็เลยตาบอดสนิทแล้วก็ ตั้งแต่เขานั้นเขา ก็ตั้งกันว่าไอ้บอดเรียกอย่างนั้น ไอ้บอดนี่พอเจอทองเบิ้มนี่โอ้โหมันเห่าชนิดเรียกว่าบ้านๆเขาพูดกันนะทีนี้กัดไม่ปล่อยเลยอ่ะ มันเห่าทองเบิ้มมาจากเด็กจนกระทั่งโตนะ มันก็ยังตามเห่าไม่เลิกอ่ะทำให้ทองเบิ้มนี่โอ้โหแค้นนักแค้นหนาเลยแต่ทำอะไรไอ้ตาเดียวไม่ได้ของง้างหนังสติ๊กมันก็โกยไปตั้งหลัก พอทองเบิ้มเดินจากไปมันก็วิ่งไล่กวดอีก มันทำเข้ามาอย่างนั้นอ่ะเหมือนกับเล่นเอาเถิดกันเลยว่างั้นเถอะนะเป้าซ้อมของทองเบิ้มนี่นอกจากหมาแล้วก็มีไก่ของชาวบ้านเขาบางครั้งก็เลยเถิด รอถึงเป็ดในน้ำนู่นน่ะ แกก็ตามไปยิงของแกอยู่อย่างนั้นอ่ะเรื่อยเปื่อยไปตามที่ใครอยากจะยิงอะไรข้าก็ยิงอ่ะชาวบ้านเขาไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวก็เลยนิ่งซะเพราะคิดว่าถ้าโวยวายไปเดี๋ยวก็ต้องเสียเวลาทำมาหากินไปแจ้งตำรวจ ตำรวจมันก็อยู่ไกลซะด้วยนวลนะเดินกว่าจะถึงโอ้โห ตั้งแต่เช้ายันเย็นยังไม่ถึงเลยซ้อมหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยโอ้โหพอโตเป็นหนุ่มแม่นสินะ ทำไมจะไม่แม่นล่ะก็พอเลิกเรียนเข้าก็จับหนังสติ๊กแล้วก็เดินท่อมท่อมไปตามป่าตามนู่นตามนี่อะไรนะ หาเป้าของแก ด้วยที่รูปร่างของทองเบิ้มมันใหญ่โตผิดอายุ ตัวนี้ดำเมื่อมเลยผิวดำ ตาดุเลยใครสบด้วยนี่ต้องหลบลงต่ำทุกรายไปอ่ะแล้วก็ด้วยที่ใจถึงพึ่งได้เอาว่างั้นแหละ บรรดารุ่นเดียวก็เลยยกย่องให้เป็นผู้นำแต่ด้านลบนะนี่เป็น คำพูดของผมเองนะใครว่าอะไรก็ผมไม่ว่านะพอจบมัธยมปลายนี่ก็ ไม่เรียนต่อ เพราะถือว่าพ่อแม่มีเงินมีกระตัง ไม่ต้องทำอะไร ข้าก็มีกินแกทอมเมอร์คงคิดอย่างนั้นนะพออายุย่าง30นี่โอ้โหความมุทะลุดุดันมากขึ้น ตอนนี้แหละ โอ้โห มีปืนเป็นของตัวเองแล้วไอ้บอดหมาที่ตามเห่าไม่เลิกนะ ก็เลยเสร็จเนี่ยเพราะมันหนีหนังสติ๊กนะทัน แต่ลูกปืนโอ้โหเร็วกว่า100 เท่าอ่ะนะ มันก็เลยไม่รอดชาวบ้านที่รู้ข่าวไอ้บอดถูกยิงโอ้โหพากัน แช่งชักหักกระดูก นี่ผมพูดเลยไปหน่อยไหมเนี่ยเพราะว่าไอ้ลำพังแช่งชักพอจะได้แต่ว่าไอ้หักกระดูกนี่คงจะยากนะเพราะเข้าถึงตัวแกลำบากของเบิ้มเนี่ย คนที่เป็นศัตรูแล้วคิดจะทำร้ายแกผมว่ากว่าจะเข้าถึงตัว มรณาไปซะก่อน เพราะเหตุว่ารูปร่างแกใหญ่โตเกินอายุอ่ะ ทองเบิ้มแกคิดหนักว่ามีเงินอย่างเดียวไม่พอซะแล้วต้องมีบารมีด้วย และก็ตอนเนี้ยลูกน้องหรือเพื่อนฝูงเนี่ยเรียกนายเขาทุกคนแล้วแกก็ยิงโอ้โหพยองใหญ่เลยสิคิดไปคิดมาก็ลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านเลย ซึ่งต้องใช้เงินทองมหาศาลน่ะ แกไม่เป็นไรเพราะว่าพ่อกับแม่แกทิ้งไว้เป็นมรดก หลังที่ทั้งสองสิ้นชีพไปแล้ว ที่สำคัญแกสู้กับคู่แข่งที่มีบารมีไม่ใช่ย่อยเหมือนกันอ่ะ เลยต้องใช้ทั้งเงินและก็เอาความเป็นนักเลงเข้าช่วยด้วยนะ แกคิดของแกอย่างนั้นแหละ พอใกล้วันเลือกตั้งเรียกบรรดาลูกน้องและก็ทีมงานเข้าปรึกษาเลยจะเอาชนะ ได้ยังไงกันจัดเลี้ยงเลย เจ้าชัยหรือวันชัยมือขวาแนะนำเราต้องทำให้ไอ้พวกนั้นมันกลัว ฮะทำไงวะ ทองม้วนลูกน้องอีกคนเขาถามเขาอยากรู้ อ้าวไอ้ชายร้องขึ้น ล้มหมูสัก3 ตัวนะและให้พี่เบิ้มนี่แหละแทงคอให้ดูเลยให้คนที่มาในงานเลี้ยงในดูนะมันก็จะไปโพธนากันเองว่าเฮ้ยใครอย่ามาแหยมนะเว้ยกับการนายเขาเนี่ย ถ้าแหยมแล้วตายอย่างหมูลูกเดียว ทองเบิ้มยิ้มชอบใจในความคิดของลูกน้อง แล้วก็คราวนั้นก็ได้เป็นผู้ใหญ่สมใจจริงๆ เพราะว่าใช้ทั้งเงินซื้อเสียงเรียกว่าโอ้โห ยิ่งกว่าสมัครเป็นผู้แทนราษฎรซะอีก เมื่อใดดังใจแล้วก็โอ้โหก็ทีนี้ก็แสดงความยิ่งใหญ่เลยความกระขระนี้เข้ามาครอบงำจิตใจ มากขึ้นนะ เรื่องผู้หญิงก็เหมือนกันอยากได้ใครเป็นเมียลูกสาวบ้านไหนนี่อยากได้ให้คนไปท้าบทามเลย ถ้าไม่ยินยอมหรือว่าทำเป็นว่าไม่เล่นด้วยเงี้ยก็ฉุดคร่าอนาจารซะ ในเบิ้มหรือทองเบิ้มเลยก็มีเมียถึง5 คนน่ะ เรียกว่าแกไปมีไว้ทุกอำเภอเลยของจังหวัดนั้นนะ เพื่อจะได้เอาไว้ดูแลธุรกิจส่วนมากก็อย่างว่าเป็นสีเทาอ่ะ แล้วเมื่ออย่างว่าต้องเลี้ยงดูเมียมากมายกับลูกน้องอีกโอ้โห บานตะโก้เลยอ่ะ เป็นธรรมดาอยู่เองก็ต้องใช้วิธีช่อราชบังหลวงว่างั้นนะ ได้เงินจากงบมาให้สร้างสาธารณประโยชน์ก็เข้ากระเป๋าตัวเองซะ3 ส่วนทำอะไรต่ออะไรก็แค่ส่วนเดียว จะทำธุรกิจอะไรก็ตามใจชอบเช่นว่าอยากจะเลี้ยงปลาก็ให้ลูกน้องขุดบ่อเลย ไม่สนใจที่ตรงนั้นจะเป็นของรัฐหรือผิดกฎหมายอะไรไม่สนทั้งนั้นอ่ะ นี่ลูกบ้านไม่บางคนไม่เห็นด้วยก็โวยวายสิในเบิ้มหรือทองเบิ้มก็จะปิดปากคนนั้นซะด้วยลูกปืน ส่วนมากจะไม่ทำเองให้ลูกน้องนานๆใครนั่นเนี่ยถึงจะรอเองสักทีหนึ่ง อำเภอนั้นจึงมีข่าวอยู่เสมอเลยว่าทั้งชายทั้งหญิงถูกฆ่าตายอย่างเป็นปริศนาและก็ต้องมีชื่อของในเบิ้มเนี่ยเข้าไปพัวพันทุกครั้งอ่ะที่สุดเรื่องก็เงียบหาย หลักฐาน สาวไปไม่ถึง เมื่อมีทั้งเงินและก็บารมีนะโอ้โหก็เลยกำเริบเสบสารมากขึ้น ทีนี้ต้องการเป็นกำนันเลยทำยังไงล่ะก็ให้ลูกสมุนทั้งหลายเนี่ยนะระดมชาวบ้านทั่วทั้งตำบลนั่นเลยโดยบอกจ่ายเงินค่าหัวไม่อั้น ไล่กำนันคนเก่าออกซะ อ้างว่าบกพร่องต่อหน้าที่ขอรับชั่นมั่งอะไรมั่งอมเงินหลวงมากมายบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไปร้องในอำเภอให้เลือกตั้งกันใหม่นี่กำนันคนเก่าเขาถูกกลั่นแกล้งเนี่ยมีอิทธิพลและก็บารมีเหมือนกันนะไหนเลยจะยอมง่ายๆแต่ที่สุดก็สู้ทองเบิ้มไม่ได้เพราะมีทั้งเงินและก็ บารมีและก็นักเลงด้วยนะ แต่ว่าเขาว่ากว่าจะลงตัวกันได้เนี่ยโอ้โหแต่ละข้างเนี่ย ตายไปหลายศพโจทย์ขานกันข้ามตำบลไปเลยว่าสู้กันคราวนี้ดุเดือดเลือดพล่านอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและนั่นแหละอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้แต่แรกนะเมื่อกฎหมายเอื้อมไปไม่ถึงก็ต้องใช้กฎแห่งกรรมละนะทีนี้ก็มาดูซิว่าทองเบิ้มจะต้องใช้หนี้กรรมยังไงเมื่อได้เป็นกำนันสมใจ จึงเป่าประกาศเลยบอกว่าจะเลี้ยงทุกคนทั้งตำบล โดยบอกว่าจะล้มวัวด้วยตัวเองเพื่อทำอาหารและก็แจกจ่ายชาวบ้าน ทั้งของพวกตนและก็ ฝ่ายตรงข้ามทำมาในงานนะให้หมดเลี้ยงหมดพอใกล้วันงานก็สั่งลูกน้องทำโต๊ะยาวเลยเพราะ ตอนนั้นที่นั่นมัน โต๊ะจีนไม่มี ถึงมีก็ไปไม่ได้ไม่มีถนนไปต้องไปทางเรือทีนี้ไอ้โต๊ะมากมายอ่ะใส่เรือไปเดี๋ยวก็ล่มในขณะเดียวกันก็บอกลูกน้องอีกชุดหนึ่งบอกให้ทำหลักประหารนี่ไม่ใช่ประหารคนนะประหารวัวประหารวัวทำเป็นเสาหลักเลยไขว้กันไว้ เพื่อเอาของวัวเข้าไปพาดอ่ะทำเป็น ไขว้กันไว้สามเหลี่ยมนะพูดง่ายๆยังให้ลูกน้องไปเป่าประกาศอีกว่าถ้าใครใจถึงนะวันนั้น จะได้ลิ้มรสเลือดวัวสดๆนะโอ้โหนี่ผมว่ายิ่งกว่าซกเล็กอีกมั้งเนี่ยพอถึงวันงานผู้คนมากันเนืองแน่นเลยเหมือนกับอย่างที่ทองเบิ้มคิดไว้เลยบางคนที่มานี่ก็ มาแสดงความจงรักภักดีจริงๆบางคนก็ถือโอกาสมาล่ำสุรากันนะเพราะบอกว่าเลี้ยงไม่อั้นนี่ กินกันไม่หมดนะพูดง่ายๆก็เลยเมาแอกันทั้งงานเลยโดยเฉพาะทองเบิ้มนี่โอ้โหแทบเดินไม่ไหวเลยตุปัดตุเป๋ พอถึงเวลาที่จะแสดงความโหดเหี้ยมให้ทุกคนที่มาได้เห็น และเพื่อจะข่มขวัญฝ่ายตรงข้ามด้วย ชักปืนจากเอวเลยยกขึ้นยิงขึ้นฟ้าปังปังปัง ชาวบ้านก็นับไปด้วย1 2 3มาเชียร์กันโอ้โหตบมือกราวเลยนะพอยิงเสร็จเนี่ย จากนั้นก็สั่งลูกน้องเลยให้เอาวัวตัวแรกเนี่ยเข้าที่ ไอ้วัวตัวนั้นมันกำลังหนุ่มชะกันเลย เขาเพิ่งงอกออกมายาวสักครึ่งแขนเห็นจะได้มันไม่ยอมง่ายๆนะ มันสะบัดหัวเล่าเอาสองขาหน้าตะกุยดินฟุดฟัดฟุดฟัด ไอ้คนหนึ่งมันเห็นอย่างนั้นมันก็วิ่งเข้าไปข้างด้านหลังเลยเพื่อจะเอาไม้เคี่ยนมันให้มันเดินไปข้างหน้าไปเข้าไอ้หลักที่เขาทำเอาไว้อะนะ เลยถูกมันเตะด้วยสองขาหลังลอยไปเกือบ10 เมตรไปหล่นลงดินดังตุ๊บก็ค้างเหลืองไปไอ้คนนั้น แต่สุดท้ายมันก็สู้คนที่มากมายกว่ามันไม่ได้นะเมื่อลูกน้องจัดการเอาวัวเข้าไปเอาคอผ้าที่เขาสลับทำไว้สามเหลี่ยมไฟนะทองเบิ้มก็รับมีดไปแหลมยาวสักศอกหนึ่งอะ คมมีดนี่ขาววับเลยยกขึ้นชูเหนือหัว แล้วตะโกนบอกเสียงดังลั่นเลยพี่น้องทุกคนหยุดกินเหล้าสักพักหนึ่งหน่อยเถอะ หันมาดูกำนันของพวกท่านจะแสดงเป็นผู้นำให้ดู คนที่จะทำงานใหญ่ใจมันต้องถึงอย่างข้านี่ เสียงนี่อ้อแอไปด้วย ชาวบ้านที่เฉลี่ยพูดกันอย่างนี้เลยนะโอ้โหโห่ร้องเสียงดังรั่นเลยตบมือโอ้ สนั่นหวั่นไหว ขณะไอ้วัวหนุ่มนี่มันต้องสู้กับไอ้ชะตากรรมของมันอย่างสุดฤทธิ์เหมือนกันนะมันร้องมอมอมอเสียงดังลั่น เอาสองขาหลังนี่เตะลมวืดมันแสดงความโกรธเกรี้ยวอย่างหนัก เขาสองข้างตวัดลมไปมาวืดวาดวืดวาดโอ้ยน่าเสียวไส้ และจะเป็นเพราะไอ้คนที่ช่วยกันเอาเชือกตรึงวัวไว้กับไอ้หลักน่ะนะ มันเมามากไปหรือว่าเพราะวัวที่มันแรงมหาศาลน่ะ ระหว่างทองเบิ้มหรือในเบิ้มเนี่ย ยกมีดขึ้นเหนือหัว บอกให้ชาวบ้านดูการแทงคอวัว ไอ้สมุนคนหนึ่งก็หิ้วกระแป๋งเพื่อจะเข้าไปลองเลือด จะได้คนอื่นจะได้กินอ่ะมันว่างั้นนะวัวมันกำลังแสดงความโกรธอย่างหนักเนี่ยสะบัดเต็มกำลังเลย เสาไขว้สองอันเนี่ย ถอนรากถอนโคนเลยว่างั้นเถอะ ขึ้นจากดิน สะบัดคออีกครั้งหนึ่ง เวียง ไอ้เสาสองอันมันกระเด็นเลย เท่านั้นแหละมันพุ่งทะยานเข้าใส่ในเบิ้มใช้เขาที่แหลมเปียบกระซวกต้องใช้คำว่ากระซวกก็เพราะว่าท่านผู้ฟังจะได้เห็นภาพเหมือนกับเราเอาไอ้มีดแหลมแทงไอ้ต้นกล้วยนะซึบเข้าไปอย่างเงี้ย เขาสองข้างของวัวหนุ่มเข้าที่ท้องพอเหมาะพอเจาะ ไอ้ลูกน้องคนหนึ่งเห็นอย่างนั้นก็วิ่งเข้าไปข้างหลังวัวอีกหมายจะดึงหางหน่อยแน่เลยถูกเตะสักกระเด็นไปอีกเจ้าวัวกำลังบ้าเลือดแล้วถอยหลังออกมาเพื่อชักเขาออก โอ้โหเลือดสดๆพุ่งออกมาเลย มันไม่หยุดแค่นั้นนะสิ พุ่งเข้าหาอีกแทงเข้าไปอีกปึ๊กหนึ่ง แล้วก็ใช้เขาสองข้างตวัดไปมาไปมาโอ้โหล่างไปลอยไปลอยมาในใส่ทะลักออกมาเลยโอ้โหทองเบิ้มในร้องรั่นโอ้ยโอ้ยบิดตัวเล่ามือตีนนี่เก่งแน่นเนี่ยอาการคงจะเจ็บร้าวสุดสุดประมาณนะ ผู้คนก็แตกตื่นเลยสิทีเนี้ยและไอ้สองตัวที่ผูกเอาไว้เพื่อจะเตรียมเข้าประหารเหมือนกันก็โอ้โหมันเห็นอย่างนั้นมันก็มุทะลุเหมือนกันนะทีทั้งสองตัวร้องแข่งกันเลยมอมอมอ พากันวิ่งทะยานเลยเชือกขาดปึงออกไปทั้งคู่มันก็ตะลุยด่าไปตามคู่คนละเหมือนกับมารู้ว่าโอ้โหไอ้คนเหล่านี้ตั้งใจที่จะมากินเนื้อของพวกมันแล้วมันก็แปลกประหลาดจริงๆไอ้ตัวที่เอาเขาแทงท้องเบิ้มอยู่นั่นน่ะมันไม่ยอมถอนเขาออกนะมันนิ่งอยู่อย่างนั้นมันยืนนิ่งกดอยู่อย่างนั้น เหมือนกับให้สะใจ ว่างั้นเถอะหายใจฟืดฟาดฟืดฟาดจน ฝุ่นงิดตลบไปเลยอ่ะชาวบ้านก็โหวิ่งหนีตายกันอลหม่านเลยสิทีเนี้ยแป๊บเดียวไม่รู้หายไปไหนกันหมด เหลือเพียงลูกน้องของทองเบิ้มเขา 4-5 คน ยังถูกไอ้สองตัวนั้นไล่ขิดสักกระเจิดกระเจิงเข้ารกเข้าพงไปนี่แหละที่ผมบอกว่าตั้งแต่ต้นไงนี่อะไรนะพอจะผัดผ่อนหรือว่าเบี้ยวเขาได้ แต่หนี้กรรมเนี่ยต้องใช้เขาแน่นอน เล่นในทองเบิ้มก็คงจะถึงเวลาแล้วพอติดหนี้เขาไว้เนี่ยก็ต้องใช้นะครับ เรื่องของนายทองเบิ้มก็คงจะมีอยู่เท่านี้แหละก็ต้องขอใช้คำว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อีกสักครั้งหนึ่ง กระผมส.กระเช้าเพ็ชรก็สวัสดีครับผม